อันนี้ร้านอะไรอะ ชาลิฟข้าวมันไก่อะเอ้ยข้าวมันไก่ ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่อยู่แล้วฉันรู้จักเจ้าของร้านเป็นอย่างดีคงไม่ใช่ร้านเพิ่งเปิดหรอก ร้านข้าวมันไก่อ๋อนี่เป็นร้านเก่าแก่นะฮะ ก็ถ้าจะ ไม่เราจะเล่น Minecraft <laughs> เกี่ยวอะไรกัน Minecraft กินเสร็จไปดูบอลกันก็คือพวก NPC พวกนี้ก็คืออ้างอิงโดยตัวละครที่มีอยู่ในคือมีอยู่จริงๆฮะไม่ว่าจะเป็นพวกคนในบอร์ด IRPG แล้วก็พวกยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้ฮะ โอเคเราไปจากเมืองนี้เราไปจากร้านนี้ดีกว่านะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเราจะไปทำลายล้างไอ้พวกร้านอาหารกากๆให้หมดไปจากประเทศทูน่าฟอส ถุยหมู่บ้านดิประเทศบ้าบออะไร ไอ้เดี๋ยวไอ้นี่ Yo what's up man ยาชุบชีวิตหาซื้อได้ที่เมืองเซอร์เบียแป๊บหนึ่งนะผมว่าผมเอ้ยเลือดผมลดอ่ะ ผมว่าผมควรที่จะกลับไปเติมเลือดก่อนนะฮะเพื่อเป็นการ save ชีวิตตัวเองนั่นเอง นะครับผมตอนแรกว่าจะไปบวกต่อฮะแต่ว่าลืมดูเลยว่าตัวเองเลือดลดนะเราต้องแบบ save ตัวเองนิดนึงนะครับผม อันนี้ร้านอะไรนะเข้าไปยังวะยังไม่ได้เข้า ยาชุบชีวิตอ๋ออันนี้เหรอ item shop มีอะไรขายบ้างฮะ buy ยาโอ้ยตังเรามีเยอะนี่หว่า green tea เพิ่มอะไรวะ HP 2,000 หน่วย โอ้โหแต่ว่าราคาก็แพงนะเนี่ย อันนี้แบบประมาณว่าลบล้างพิษ โอ้โหแบบมี item <laughs> โอเคซื้อ สัก ซื้อ item หน่อยเอ้า เดี๋ยวนะอ๋อ สัก3อันแล้วกัน ลบพิษเอาพิษสัก2สัก3อันอะ อันนี้เพิ่ม500หน่วยก็เอาไปสัก3อันโอ้โหช้อปปิ้ง <laughs> ช้อปปิ้งเหลือเกิน ไปสักอันหนึ่ง ไป let's go รวยรวยไปอันนี้ร้านอะไรมาแอบอยู่ในมุมๆอาจจะเป็นร้านนี้ก็ได้ ร้านอาหารไลออนโอเคเดี๋ยวเข้าไป ร้านอาหารนี้กินแล้วท้องเสีย <laughs> แล้วไอ้นี่มา spoil อยู่หน้าร้านด้วยนะ ร้านไลออนนี่ไงมาละ เฟรนช์ฟรายมีความแข็งและเหนียวไม่กรอบเลยสักนิดเหมือนเอามาทอดไฟแรงๆลวกๆเท่านั้น เย็ดโด สเต็กมีแต่ความเค็ม และนิ่มอย่างไม่เป็นธรรมชาติเพราะใช้ผงหมักหมู เย็ดโด และทุกเมนูคาดเดาได้ไม่ยากต้องเป็นอาหารแช่แข็งอาหารแช่แข็งอีกแล้วเหรอสำเร็จรูปเอามาอุ่นใหม่ ไอ้นี่นี่แม่งลิ้นทองคำจริงๆจุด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  อ่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย อ๋อขอโทษนะครับคือว่าผมเจอขาแมลงสาบในจานของผม <laughs> ตะโกนงี้เลยเหรอ ขอโทษด้วยครับเดี๋ยวไปทำจานใหม่มาให้นะครับผมโอ้เด็กเสิร์ฟ แม่งทำไมแม่งมันตัวเท่กว่าเราอีกวะ เยเคมาโคตรไวเลย มาเด้อครับ อะไรเนี่ย อาหารนี่แก คุณครับผมเจอขี้หนู <laughs> ผมเจอขี้หนูในจานผม เจอขี้หนู ขอโทษด้วยจริงๆนะครับเดี๋ยวทำจานใหม่มาให้นะครับ โอ้โห นี่มึงเปลี่ยนให้อย่างนี้เลยเหรอ สกปรกเกินที่จะเป็นร้านอาหารหรือเปล่านะหรือเราคิดมากไปเองหรือเราเรื่องมากไปเอง มึงอะเรื่องมากเอ๊ะจริงๆมันก็สกปรกจริงๆนะมันจะมีขี้หนูมีขาแมลงสาบ จะเดินออกจากร้านเลยก็ไกลอยู่ อ๋อ สตันไปดิเอ๊ะทำไมคราวนี้มันนานจังวะไปตามในครัวดีกว่าหิวโมโหหิวแล้วเว้ย ผมไม่เชื่อ <laughs> ยังไม่ถามหาอะไรเลยไม่เชื่อ อย่าลืมติดตามหยงยอดกุ๊กในเพจเฮีย Discovery นะคะอ้าวเพจโดนบัสแล้ว <laughs> กับ เอ้ยเดี๋ยวสมรักพักเพื่อแกล้งคิดถึงจ่าพิชิตจังจุ๊บจุ๊บ <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยลองใช้เวทมนต์หลายๆธาตุจะเดาได้ว่า monster แพ้ธาตุอะไรโอ้โหบางคนแม่งก็มีสาระ เจอไข่จิ้งจกในอาหารด้วยแหละ <laughs> โอ้โห บางคนนี่แม่งก็ให้อะไรบางคนแม่งก็ไร้สาระชิบหาย โอเคเดี๋ยวเรานั่นไงเจอแล้ว โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยออกหรือเปล่า Lion Chef ปรากฏตัวชา นาตรีชิงโจมตีก่อนโอเค attack แม่งเลย นี่แน่133หน่วยไม่ตายว่ะ เฮ้ยถึกว่ะ เฮ้ยไม่ตายง่ายๆว่ะเฮ้ย เอาดิอีกทีนึงดิอีกทีนึงดิไปอะ ตายดิโอ้โหไม่ตาย เฮ้ยแม่งร้านนี้แม่งถึกว่ะ เอ๊ต้องใส่ต้องลองใช้ skill เดี๋ยวไอ้นี่ขอตีสักทีนึงเผื่อจะตายนี่แน่ มาตายไปละโอเคตอนนี้ค่า TP ผม35นะฮะผมจะลองใช้ skill ดูนะครับผม Strong Attack เฮ้อ เดี๋ยว มันไม่เห็นมันจะมันก็แรงนะแต่มันแรงนิดเดียวเองอะ Strong Attack นี่นะ โอ้โหมันก็ไม่ได้แทบไม่ได้ต่างกับตีธรรมดาป่ะวะ ดูดิไปยัง มันเพิ่มขึ้นมาแค่10หน่วยเอง ชนะการต่อสู้ได้รับ EXP 280หน่วยได้รับเงิน170 gold เลเวลไม่อัพเลยนะ ลูกกรงถูกล็อกเอาไว้โถ่เว้ยเข้าไปไม่ได้งั้นนะ อี บังอาจมาก โอเคเจออีกแล้ว โอ้โหไลออนไอ้นี่อาจจะกระจอกกว่าลองตีดิไปยัง เฮ้ยทำเป็นเล่นไปเฮ้ยแม่งเก่งว่ะเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหหนีสิครับรออะไรครับโอ้โหแม่งโหดเกิน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว item เดี๋ยวตาย item มันใช้ยังไงวะแป๊บนึงนะ status มันมีการอัพ status อะไรปะเหมือนจะไม่มีนะ item นี่ไง item อ๋อนั่น juice เพิ่มเลือดโอเค โอ้โห แม่งเวอร์เกินอะ ตีโคตรแรงเลย ลองเดินเข้าทางนี้ดูนะฮะเผื่อเชฟแม่งจะอยู่ทางนี้ มันต้องเข้าทางนี้หรือเปล่า โอ้โหนี่มันรูหนูหรือมันอะไรวะเนี่ย โอ้โหสกปรกมากเลยร้านนี้ รูนงรูหนู ข้าวของติดหยักย่าย โอ้โหแมงมุม แมงมุม ในร้านมึงมีแมงมุมด้วยเหรอโอ้ยหลบได้ด้วย ไอ้งัดไปดิไม่หลบได้แก โอ้ เอาดิเอาหน่อยดิหมั่นไส้โอ้ยหลบได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันจะพลิ้วเกินไปแล้วนะ โอ้ยเราตีไม่ตายด้วยนะทีเดียว ตีนี่แน่ โอ้โห คือบางทีเราก็ต้องอาจจะต้องสู้นะเพราะว่าแบบ บางทีตัวเราอาจจะต้องการเลเวลอะไรอย่างงี้นะฮะเพราะว่าเพื่อปลดล็อก skill ใหม่ๆนี่ไง skill Strong Attack นี่แน่148หน่วย skill ต่อ นี่แน่เรียบร้อยเลเวลขึ้นไหม เฮ้ยเลเวลเพิ่มเป็น6นี่ไงเจ๋วเจ๋วไปเลยเดี๋ยว ผมไปต่อเลยดีกว่าฮะโอ้โหรูหนู What the fuck โอ้ร้านอาหารโสโครกจริงๆ เฮ้ยอันนี้ไอ้นี่อะไรห้องน้ำไปทางไหนอ่ะอ้าวไอ้เฮียนี่หลงทาง ได้รับกุญแจเข้าห้องครัวกุญแจครัวร้านไลออนอ๋อไอ้ตรงที่ปิดไว้ตรงนั้นใช่ไหม ยังจะเจอโอ้โหเจอหนู <laughs> โอ้พระเจ้างัดกับหนูอ่ะดิ โอ้ยหนูกากว่ะหนูกากตีเดียวตายหนูกากหนูกาก งัดกับหนูแม่งเลยนี่แน่ ปั๊มเวลปั๊มเวลก่อนนะฮะบางทีอาจจะต้องปั๊มเวลก่อนบางทีไปไกลๆอาจจะสู้ไม่ได้นะฮะ เฮ้ยได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย EXP 270 หน่วย เจออีกแล้วเหรอ โอเคถือว่าเป็นการปั๊มเวลไปในตัวนะฮะ ก็เกมนี้มันไม่ใช่เกมที่ซีเรียสอะไรอย่าง ARK หรือว่าอะไรนะฮะ โอ้ยเวลเพิ่มเป็น7ละโอเค ก็เป็นเกมที่แบบดูกันขำๆ สบายสบายตาสบายใจกันไปเนาะ โอเคหนูตีหนูแม่งเลยนี่นะ โอเคใช้ได้อยู่หนูแม่งกาก ตีหนูก่อนนี่ไงเก็บข้างๆออกให้หมดก่อน ผมมี skill มาใหม่หรือยังนะยังไม่มี skill มาใหม่เอา Strong Attack ไปกิน โอ้แมงมุมแมงมุมแม่งตีแรงทำเป็นเล่นไปนี่นะ โอเค ชนะการต่อสู้ได้รับ EXP 272 หน่วย โอ้โหแม่งถ้าไม่บอกนี่เป็นเกมโปเกมอนดีๆเกมหนึ่งได้เลยนะเนี่ยโอเคผมขอเติมเลือดก่อนนะ เติมเลือด500หน่วยโอเค เฮ้ยเลือดจะพันแล้วนะเลือด900ละ โหแล้วดนตรีแม่งใช้ได้อะดนตรีแม่งเล้าอะ ดึงดึง ดึงดึงเนี่ยฮะไอ้สุดยอด <laughs> คือแบบเป็นเกมที่ไม่ต้องเอาอะไรมากไงคือเอ้ยเจออีกอะ ไลออนไอ้นี่น่าจะสู้ไหวยังวะ ไหนลองงัดดินี่แน่120หน่วย โอ้โหไอ้นี่แม่งโจมตีเบิ้ล3ที เฮ้ยมันอาจจะให้ EXP เยอะนี่แน่ โอเค โอ้โหมันต่อย3ครั้งรวดเลยไอ้กล้วยทอดได้นี่แน่โจมตีโดนจุดตาย critical เป็นไงล่ะ โอ้ EXP โอ้ยเวล8ละ <laughs> เวลขึ้นเป็นว่าเล่นเลยเว้ยเดี๋ยวขอเก็บ item ก่อนนะฮะ โอ้ย item coffee 1อันเอาไปทำอะไรวะเนี่ย coffee ตึงตึงอ๋อได้ juice 1อันนะฮะ โอเคโอ้ยเจออีกแล้ว Lion Servant Lion Service ประมาณว่า service ประมาณนี่แน่ ประมาณว่าพวกเด็กเสิร์ฟอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเป็นร้านไลออนนะฮะ เปี้ยงนี่ไง โอ้ยเจ้าไอ้นี่แม่งหน้าเหมือนกรอบบินเลย skill ใส่แม่งนี่ strong attack strong attack ไปดิ ไม่ตายวะ โจมตีแม่งเลยนี่นะ ไม่ตายไอ้นี่ถึกชิบหายเลย นี่นะโอเคเรียบร้อย ได้รับ EXP 260 หน่วย เฮ้ยนี่ไง <laughs> เรื่องมากดีนักแกอีแค่ขาแมลงสาบทำมาเป็นบน กุ๊กเฮียดเคผู้ช่วยกุ๊ก ถุยน้ำลายใส่มันใส่จานมาเลยลูกพี่โอ้โหสุดยอดตุยตุย <laughs> มีตุยตุยด้วยนะ ถ้าชอบเล่นสกปรกแนะนำให้ลาออกไปเป็นคนเก็บขยะนะ เย็ดโด อ้าวมันมาแล้วนั่นไงลูกพี่ เฮ้ยแล้วไงวะมีชาติตระกูลนักหรือไงต้องกินของปลอดเชื้อขนาดนั้นโอ้โหคือมันเป็นสุขภาพอนามัยไง ความสะอาดของร้านเป็นสิ่งแรกที่ควรคำนึงถึงไม่ใช่เฉพาะเรื่องทำอาหารแต่คือทุกเรื่องเย็ดโดชาตรีได้แม่ง <laughs> สุดยอดเลย จะทำให้พวกแกเห็นความสำคัญของการทำร้านอาหารให้สะอาดปลอดภัย เย็ดเคไป PVP กับเขาไรออนเชฟปรากฏตัว นี่ skill เปิดแม่งเลยนี่ ไปเยี่ยงนี่ไง200หน่วยเป็นไงล่ะ นี่ โจมตีแม่งเลยปัวเปียะ โอ้โหเจ็บโอ้โหเจ็บ โจมตีแม่งนี่แน่เฮ้ยหลบได้เฮ้ย skill อะไรเนี่ย อ๋อไม่ได้รับผลนะเมื่อกี้เหมือนจะกัน skill ได้นี่แน่เรียบร้อยตายไปหนึ่ง ไลออนเชฟอ่ะไอ้นี่อ่ะไลออนเชฟอ่ะ ตีเรายังเบาๆยังเบาๆอยู่ยังกากอยู่ ปัวเปียะปัวเปียะโอเคชนะการต่อสู้เวลขึ้นไหมเนี่ยเวลไม่ขึ้นละ <laughs> ยังเหลืออีก2ร้านสินะ เย็ดแค่ ชาตรีผู้นี้แหละจะเป็นคน QC คุณภาพร้านอาหารให้แก่เมืองทูน่าฟอร์ดเองทูน่าฟอร์ดไอ้บ้าจะฟอร์ดหาพระถังซัมจั๋งอะไร เดี๋ยวผมเห็นมันจะเป็นกล่องนะฮะ ได้รับ speed up 1อัน speed up อะไรไว้เร่งความเร็วเหรอ แจ๋วเลย ออกจากร้านก่อนโอ้โหยังจะเจออีกนะจะออกจากร้านละ นี่ไงตีแม่งเลย แป๊บนึงนะ โจมตีเราน่าจะตีทีเดียวตายยังวะไม่ตายวะทีเดียวไม่ตายวะ ก็ถือว่าเป็นการเก็บเลเวลไปในตัวนะฮะ <laughs> เหมือนแบบเป็นเกมเก็บเลเวลเกมหนึ่งไปเลยอ่ะ <laughs> ไอ้พวกนี้น่าจะเลือดประมาณ300นะฮะ ต้องตีประมาณ2ทีไปยัง เฮ้ย skill ว่ะยัดเคมีเพิ่ม attack อ้าวเรื่องโจมตีโดนจุดตายเรียบร้อยไปดิ เลเวล9แล้วเฟ้ย เย็ดโดเดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน <laughs> เล่นไปเล่นมาแม่งเพลินน่ะ เพิ่มเลือดฮะ โอเคเพิ่มนิดแค่นี้ก็พอตอนนี้เลือดผม 1,000 นะฮะอาชีพ berserk นะฮะ คือตอนแรกตอนที่เรามามันจะไม่ใช่อาชีพ berserk นะเหมือนมันจะเป็นอาชีพ เหมือนจะเป็นอาชีพพวกนักเวทอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ว่าผมขอกลับบ้านไปฟื้นฟู regeneration พลังตัวเองก่อนนะฮะ ไป save ไว้ด้วยฮะเราจะทำอะไรเราต้อง save ไว้ตลอด คือไม่รู้ไงว่าเกมนี้เราจะสู้แพ้มันอะไรตอนไหนเราต้องแบบ save ไว้เรื่อยๆตอนนี้ในเกมผมเล่นมารู้สึกว่าจะ30นาทีแล้วนะอ๋อ คือแบบมันเล่นเพลินจริงๆในเกมนี้ โอเคฟื้นพลัง เพียงได้เดินเข้ามาในห้องนอนก็พลังเต็มเปี่ยม สูญเสียพลังประสบการณ์ คือยิ่งเราเลเวลเยอะเราก็ยิ่งสูญเสียเยอะนะฮะท่าทางแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังวิ่งหาร้านอาหารอยู่นะยังไม่เจอนะฮะ ก็วิ่งคุยกับคนในผมจะโดดนะห้ามแล้วแต่มึงเลยมึงจะโดดก็โดด ก็คือกำลังวิ่งหาอยู่แต่ว่ายังหาไม่เจอ ภาษาอะไรเขียนเกมง่ายสุดๆนะ ภาษาไทยใช่ไหม ไอ้นี่ใครเนี่ยเชื่อพวกโพโทเรียน <laughs> คือแบบพล็อตเรื่องต้องมาสู้กับพวกร้านอาหาร เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ทำไมไอ้นั่นมันยืนในน้ำวะไอ้โดดน้ำตายเหรอ แล้วแต่เลย I don't care เฮ้ยร้านนี้แม่งอยู่สลึกเลย ใช่ป่าวะ นี่ไง maid cafe เดี๋ยวนะ maid cafe งั้นเหรอเข้าสิครับรออะไรครับ maid cafe โอ้โห maid ก็คงจะเหมือนร้านอื่นๆไม่เหมือนหรอกเชื่อกูดิไม่เหมือน ไม่เหมือนมี maid ขนาดนี้มึงไม่น่าจะเหมือนคุณสินะชาตรียอดกุ๊กอาหารอิตาเลียนที่มีชื่อเสียงที่สุด ใช่แล้วคุณคือใครเหรอ อัลฟาผมคืออัลฟาเจ้าของร้าน maid cafe ที่เพิ่งเปิดใหม่ในเมืองนี้ เย็ดเดอ ผมนับถือในความตั้งใจในการทำร้านอาหารนี้มาก แต่ว่าแค่มี maid คู่กับอาหารห่วยๆนะอย่าเรียกตัวเองว่าร้านอาหารเลย เย็ดเดอ <laughs> มีขำว่ะก่อนที่จะบอกว่าอาหารห่วยผมขอเชิญคุณชิมอาหารของทางร้านเราก่อน เย็ดเดอให้กินฟรีว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งหาเรื่องกินฟรีแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย maid มาแล้ว maid มาแล้ว maid มาแล้วเฮ้ยมานี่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 คุยกันก่อนเอ้า <laughs> ก็แค่ข้าวไข่เจียวเอามาเรียงน่ารักน่ารักเท่านั้นล่ะ กินคำแรก เออ บ้าเอ้ย เย็ดแค่ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห sound effects เย็ดเด้อ โอ้พระเจ้า ไข่เจียวตีอย่างละเมียดละไมทุกอนูของไข่เจียวถูกตีแยกออกจากกันเป็นโมเลกุล <laughs> แม่งโคตรเวอร์เลย ข้าวสวยหุงเสร็จใหม่ๆด้วยความนิ่ม ที่แม้จะเจอกับอากาศหนาวในห้องแอร์แต่ก็ยังคงความนุ่มอย่างนั้นเหรอ น้ำซอสที่ราดไข่ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศแต่เป็นซอสพิเศษที่มีความหวานกลมกล่อม อย่างกับยาพิษที่คอยละลายไข่ให้เปื่อยยุ่ยไปพร้อมกับน้ำลาย <laughs> แม่งอย่างเวอร์เลย <laughs> โอ้โห เอาเรื่องไว้ล่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะครับ เป็นไงล่ะ คาดไม่ถึงจริงๆ ไข่เจียวนี่มันมีความตั้งใจในการปรุงมาก <laughs> ผมเองต้องขอโทษที่พูดไม่ดีเกี่ยวกับร้านคุณเมื่อกี้นี้ด้วยนะ ยินดีครับ เย็ดแค่ไอ้นี่ก็ดันหล่อเองนะ ผมกำลังเที่ยวกวาดล้างร้านอาหารห่วยๆที่เพิ่งเปิดใหม่อยู่ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่คุณไม่ควรจะเหมารวมว่าร้านใหม่ๆจะห่วยไปหมดนะ เย็ดเด้อ ตอนแรกผมก็นึกว่าคุณเป็นพวกเกรียนที่ชอบเที่ยววิจารณ์ร้านอาหารในทางแย่ๆซะอีก เปล่าเปล่าผมดีใจมากนะตอนเนี้ยที่เห็นร้านอาหารดีๆอย่างร้านของคุณ เย็ดโด <laughs> แน่นอนอยู่แล้วมีสองสิ่งในโลกนี้ที่ผมรักหนึ่งก็คือสาวเมดสองก็คืออาหารญี่ปุ่น นะครับผม ผมจะไม่ทำอะไรลวกๆกับสิ่งที่ผมรักอย่างแน่นอน นะไออัลฟามึงนี่พูดดีนะเนี่ย ดูเป็นคนมีอุดมการณ์ดีนะ คุณก็เหมือนกัน เยสซอส <laughs> ร้านอาหารเปิดใหม่อีกร้านหนึ่งมันอยู่บนตึก ชานเยก complex ช่างแม่งเหอะไป คุณจะลองไปพิสูจน์รสชาติด้วยกันหรือเปล่าล่ะ นะหาพวกดิหาพวกดิ ชวนผมเหรอ ได้สิ ดีเลย ได้แนวร่วมอัลฟาเข้าร่วมทีมของคุณ โอ้โห เดินตามตูดว่ะ อัลฟาเวลอะไรวะเนี่ย อัลฟาเวล4ผมว่าต้องพาอัลฟาไปเก็บเลเวลก่อนไหมเนี่ย รู้สึกว่าอัลฟายังเลเวลน้อยนะฮะ เอางี้เดี๋ยวผมพาอัลฟาไปเก็บเลเวลก่อนดีกว่า ในร้านที่เพิ่งผ่านมา โอเค เก็บเลเวลครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล อ้าว เลเวลลดเหรอ นี่จำได้ว่าผมเลเวล9แล้วไม่ใช่เหรอ โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บเลเวลก่อนสักเวล10นะฮะ เก็บพาไอ้อัลฟานี่ไปเก็บเลเวลให้เวล10ก่อน แบบว่า ประมาณว่าพอสู้กับเขาได้นะฮะ